จะมาอยู่กับเกมวาลินอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะไม่ให้เห็นหน้านะคะ เพราะมันเป็นคลิปที่พิสดารมากๆเลยนะคะ หวีหวี ดูน้องหมาหาหวีนะคะ แล้วมันก็หงอยเหงามากๆเลย นะ หวีหนู หวีหนูกลับมาแล้วเหรอ หนูหาหวีไม่เจอตั้งแต่ต้นตอนของเรื่องนี้เลยนะ จริงๆนะ หนูหาไม่เจอเลยนะ พี่หนูขอร้องเธอนะ ให้หวีกับหนูเถอะ อ้าว ทำไมต้องให้ด้วยล่ะ นะ หนูกราบเลยอะนะ พี่อยู่บนโถส้วมอะ ไปเล่นไอ้นั่นเลย ไป ทำกิจกรรมกับมันเลย หนูไม่ทำแล้วอ่ะ หนูปวดจิ้มอ่ะ หนูเป็นผู้ชายนะ หนูไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกเหรอ แล้วคลิปที่แล้วล่ะ หนูงงเลย ทำจริงๆใช่ไหม ก็ใช่นะ ดมดมดม ใช่ หนูทำอยู่ หวีหนู มาข้างล่างหน่อยจิ หวีของหนูหวีของหนู หวีหนู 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 อยู่นี่ น่ารัก หนูน่ารักไหม ในที่สุดพี่ก็ยอมปล่อย เป็นอิสระของหนูแล้ว เดี๋ยว นั่น กูใช้อยู่ไม่ใช่เหรอ ไอ้ปอม อ้าวไม่อยากหนูไม่ปล่อยอ่ะ หนูไม่ปล่อย อ้าวไม่หนูไม่ปล่อยหนูไม่ปล่อยหนูไม่ปล่อย หนูไม่ปล่อย หนูไม่ปล่อยมันหายไปนาน20 ปีแล้ว หนูอายุแค่5 ขวบ ไม่ปล่อย มันหลุดมือพี่อ่ะมันก็เป็นของหนูแล้วสิ หนูจะใช้มันหนูจะหวีขนเอง แล้วหนูจะหวีให้พี่ป่ะหนูหวีไม่เป็นเอาแล้วจะหวีให้ตัวเองยังไงหนูงงไง จะให้ใครสอนสักคน ให้น้องชบาสอนน่ะ เหรอ แล้วน้องชบาอยู่ไหนล่ะเฮ้ยอยู่ข้างหลังผมน่ะ เฮ้ยไม่ใช่อยู่ข้างบ้านน่ะ ได้มาแล้ว ชูดูดู ได้มาแล้ว ดูผมกระโดดนะ one two three four เดอ เดอ ผมกระโดดได้แล้ว ผมไม่ได้เพราะพี่คนเดียวอ่ะ ผมจะกินวาซาบิ มันไม่ใช่วาซาบิ มันคือหวี นั่นแหละ ใครๆก็กินได้ มันกินได้ที่ไหนเล่า อ้าว ผมจะกิน อย่านะ อย่าทำให้เขี้ยวผมหลุดนะ ไม่ทำอยู่แล้ว ถ้าน้องไม่ปล่อยอ่ะ อย่า อย่านะ อย่า บอมปล่อย ไม่เอา หนูไม่ปล่อย หนูเป็นผู้ชาย หนูเป็นทหาร ไม่ หนูไม่ปล่อย <laughs> หนูปล่อยก็ได้อะ เออ ส่วนหนูไม่ปล่อยหรอก ไม่ปล่อย นะ หนูไม่ปล่อย ใช่ หนูไม่ปล่อย โอ้ย หลับดีกว่าแล้ว เออ หลับ ว้าย ผมหลับแล้วก็ตื่น น่า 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 2 ชั่วโมง ปีที่แล้ว 2 ชั่วโมงผ่านไป นี่มึงยัง 1 ทุ่มแล้วเนี่ย มึงยัง โอ้ยเจ็บ เอาแหวน เอาหวีกูมา ขอจบรายการแค่นี้ก่อนนะ บาย อ้อ